ทำไมคนท้องต้องกินโยเกิร์ต ถ้าอยากรู้ว่าดียังไง ห้ามพลาดคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ ใครกดแล้วขอให้แม่ท้องสวยสะพรึง ออร่าพุ่งจนคุณพ่อตะลึงนะคะ โยเกิร์ตดีกับคนท้องยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ โยเกิร์ตคืออะไร โยเกิร์ตเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากนม ผ่านกระบวนการหมัก ทำให้มีรสเปรี้ยวและมีลักษณะข้น จัดเป็นอาหารประเภทโปรไบโอติกที่ประกอบด้วยจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแม่ท้องมากๆเลยค่ะ โยเกิร์ตมีประโยชน์ยังไง ข้อแรก ย่อยง่ายกว่านม สำหรับคุณแม่ที่แพ้โปรตีนหรือไม่สามารถย่อยโปรตีนจากนมวัวได้ คุณแม่ก็สามารถที่จะหันมากินโยเกิร์ตแทนได้ค่ะ ไม่ทำให้ท้องอืดหรือแน่นท้องแน่นอนค่ะ ข้อที่ 2 เป็นแหล่งโปรตีนสำคัญ สารอาหารในโยเกิร์ตจะไปช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อและกระดูกของทารกในครรภ์ให้สมบูรณ์มากขึ้น ถ้าทานนมแล้วผะอืดผะอม ทานโยเกิร์ตแทนก็ได้นะคะ ข้อที่ 3 อุดมไปด้วยแคลเซียม แบคทีเรียในโยเกิร์ตช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากขึ้น นอกจากจะช่วยไม่ให้แม่ท้องเป็นตะคริวแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันของคุณแม่และลูกในท้องให้แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 เพิ่มภูมิคุ้มกัน สำหรับแม่ท้องที่ป่วยบ่อยหรือสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ เจ้าแบคทีเรียในโยเกิร์ตจะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว ที่จะไปทำลายเชื้อโรคและช่วยลดโอกาสเกิดมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ
Okay.
ข้อที่ 5 ดีต่อระบบขับถ่าย แม่ท้องส่วนมากมักจะมีอาการท้องผูก ท้องเสีย ท้องอืดท้องเฟ้อ บางครั้งก็อาจจะเป็นริดสีดวงตั้งแต่ตอนท้องอ่อนๆ ซึ่งเจ้าตัวโปรไบโอติกในโยเกิร์ตนั้นจะช่วยป้องกันและบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ดีค่ะ
Wow.
และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ร่างกายดูดซึมแร่ธาตุได้ดีขึ้น สารอาหารต่างๆ เช่น แคลเซียม วิตามินบี ทำให้คุณแม่และเจ้าตัวน้อยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน เพื่อร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ของทั้งคุณแม่สุดสวยและคุณลูกสุดแสบเลยล่ะค่ะ แม่ท้องควรรับประทานโยเกิร์ตเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ และควรเลือกทานโยเกิร์ตรสธรรมชาติเท่านั้น เพราะจะประกอบไปด้วยจุลินทรีย์และนมในปริมาณเท่าๆกัน ถ้าอยากเพิ่มรสชาติให้โยเกิร์ตอร่อยยิ่งขึ้น ก็ลองใส่ผลไม้ที่ชอบลงไป เช่น สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ กีวี ส้ม มะม่วงสุก แอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว องุ่น มะเขือเทศ มะละกอสุก หรือคุณแม่จะนำไปใช้ราดบนจานสลัดแทนน้ำสลัด เพื่อเพิ่มความอร่อยและคุณค่าทางอาหารอีกด้วยค่ะ แม่ท้องคนไหน love โยเกิร์ต ทานเป็นประจำบ้าง ชอบทานรสอะไร ดีต่อสุขภาพยังไง คอมเมนต์เมาท์มอยกันหน่อยนะคะ กินดีต้องกินซ้ำ กินย้ำเพื่อสุขภาพลูก อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลาง และกดปุ่มกระดิ่ง รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย
สนใจติดต่อโฆษณาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ